พี่น้องจ้า ยายแอ๋วสิเก็บเอาเห็ดน้ำผึ้ง เห็ดขอนสนอีกชนิดหนึ่งอยู่ตอนี้จ้า เหลียวเห็นหลายโตอยู่ มีแต่งามๆ ป๊าด เหลียวเบิ่งแหน่ งามโพดงามว่าแท้ โอ้ย อยากไล่เสียงอัน อยากไล่เสียงเป้ เอาเบิ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะวางเป้ก่อนนะจ๊ะ งัดเอา รุ่นแซ่บ เอา อยู่หั่นซะก่อน เดี๋ยวเห็นหลายหลายโต โอ้ เก็บยากแท้ ยากก็บ่เก็บแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่ง นะจ๊ะ อ้อมตออยู่ นี่บ่เอา อ๋อ เห็บติเนี่ย แม่นอีหลี จับไปถืกเห็บติเนี่ย โทษทีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเบิ่ง โอ้ เห็บแม่นละเบิ่ง เจ้ามาแต่ไส โอ้ย จักแม่นหลาย มื้อนี้เห็บจั่งใดมาหลายคักหลายแน่แท้เนี่ย ไคเด้ ยายแอ๋วหูเมียเพิ่นไต่ บ่ทันได้กัดจ้อย บ่ทันได้กัดซ้ำ เมียก่อน <laughs> ย้าน บ่อยากให้กัดดอกจ้า หมายถึงว่า ไคแน่หูเมียก่อน อ๋อ โทษทีเด้อจ้า โทษหลายๆ มาได้หลายแล้วเด้อเนี่ย ได้หลายก็จ่ม <laughs> นี่จ้า เดี๋ยวไปเก็บอีกตออื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บอีกตอหนึ่งจ้า โอ้ เต็มดงเลย ฟังเสียงงัดพุ้นน่ะ เสียงนกอีหยังมาฮ้องปี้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 อยู่หั่น โอ้ <laughs> ตำซุมนั่นเหี่ยหมด โอ้ เอ้ยเอ้ย <laughs> เหี่ยหมดเลย เอ้า <laughs> นี่จ้ะ ตอนี้สิเอาส่ำนี้ก่อน สิเอาส่ำนี้เด้อจ้า ตอนี้ เบิ่งจุ่มนี่จ้า ป๊าด อย่างงามเลย งัดไปนี่งัด เอ้า นะจ้า ที่จริงกะบ่กินขาเพิ่นเด้อค่ะ ที่ยายแอ๋วสิกินอยู่ประมาณจากนี้ขึ้นไปเนี่ย เพราะว่าเพิ่นย่อยยาก ท้องอืดจ้า อันนี้จ่งไว้ซะ อันนี้จ่งไว้ซะ เอาหม่องนี้ซะเปียงเลยเนี่ย อันนี้งามๆ เนี่ย อ่อนๆ นี่ นี่ เอานี่ เอาที่มีดอก อันที่บ่มีดอกก็สิบ่เอาจ้ะ นี่ ตอนี้ก็เอาแค่นี้เด้อจ้า เบิ่งตอนี้จ้าพี่น้อง ตอนี้ยายแอ๋วเคยมาเก็บเพิ่นปีกายนี่จ้า ตอนที่เพิ่นน้อยๆ อยู่อ่อนๆ อยู่ ยายแอ๋วถิ่มของแล้ว <laughs> เห็นเพิ่นงามหลาย อยากได้รูปงามๆ คลิปงามๆ ถิ่มของมานึงมาเนิดเลย มาจ้า เก็บเอาบัดนี้ บ่เก็บเอาเพิ่นหมดดอกจ้า แต่มีหลายอยู่ เอาวางไว้หั่นซะก่อน สิเลือกเอา อันนี้บ่เอาก็ได้ดอกมั้ง เพราะว่าได้หลายเติบแล้ว หาเลือกเอาจุ่มๆ มีอีกหม่องหนึ่งอยู่ บ่ไกลจ้ะเนี่ย อยู่ใกล้กันนี่ล่ะ อีกตอหนึ่ง ยายแอ๋วก็เคยเก็บคือกัน ปีกายเนี่ย ปีนี้ก็ออกหลายอีก เดี๋ยวไปเอาตอนั่นตื่ม มางามแท้ละเบิ่ง บัดตอนบานมันคือสิงามแท้เนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ตอนี้ยายแอ๋วเก็บเอาเท่านี้เด้อนี่ เดี๋ยวสิไปเอาอีกตอหนึ่งหรือสองตอนี่ล่ะจ้า จ่งไว้หม่องหั้น ถ้าให้เพิ่นบาน หาได้ผ่านมาทางนี้สิพามาเบิ่งตอนเพิ่นบานจ้าพี่น้อง มาไวไปไวแท้ๆ เด้นี่ พี่น้อง อีกตอหนึ่งที่ยายแอ๋วมาเก็บปีกายนี่ ตอนที่เพิ่นนั่นยังอยู่ใต้มอสเด้นี่ ยายแอ๋วมาเปิดมอสอยู่หม่องหั้นละมั้งนั่น อันนี้บ่เอาเด้อจ้านี่ ใหญ่แล้ว อันนี้แฮงแต่บ่เอา <laughs> เบิ่งดูบ่นะ เพิ่นลามออกมา พี้ จั่งซี้ สิเอาแบบนี้ มาเอาอยู่ทางใต้พี้ล่ะ วางไสล่ะ เอาวางไว้หั่น ทางหลังนี่ล่ะ อันนี้บ่เอาก็ได้ มีหลายเลือกได้เนี่ย วางไว้เทิงตอดีกว่า ข้างนี้มันบ่ได้ตำ เอากันนะ นี่ก็เอา อันนี้ยายแอ๋วก็สิเอาคือกัน เอามาเอายากจ้ะ กองไว้นำกันหั่นซะก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเห็นอิหยังมั่งหั่น โทษทีจ้ะ ยายแอ๋วหลงคำเว้าแหม เอาไปนี่กันนะ เอ้า ก็บ่มีดปาดแล้วเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังดอก อ่ะ นี่จ้า อยู่หม่องนี้ก็สิเอาส่ำนี้ละ ตอนี้นั่น นี่ก็ตอหนึ่งจ้าเนี่ย อยู่ใกล้ๆ กันกับตอที่ยายแอ๋วเก็บว่างหั่นเด้นี่ นี่จ้า อยู่ข้างกันเลย อยู่ข้างๆ กันเลย บาดนี้ยายแอ๋วก็สิพาเบิ่ง แล้วก็พาเก็บ เก็บให้เบิ่งจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ เพิ่นไหลลงมา โอ้ย ไปไกลแน่ เสียวบักเห็บ บักเห็บ พี่น้องแล้วเบิ่ง แม่นเบิดเด้นั่น ไหลลงไป เกิดลงไปใต้มอส พี้ นี่ก็แม่น นั่นก็แม่น พุ้นน่ะ บาดทีนี้ก็มาเอาหม่องนี้ก่อน เอาที่อยู่ทางใต้นี่ก่อนดีกว่า งวยแล้วเอาซะ วางไว้เทิงตอ นี่เด้ นี่เอาบ่หึ เอา เอาก็เอา อันนั้นบ่เอา อันนั้นบ่เอาจ้า บาดนี้มาเลือกเอาอยู่ตอ ไว้ถืกตำจินะเฮ้อ บ่เอาดอกเนาะ ไว้ผู้ใดตำ กวางน้อยก็กินเด้อจ้า เอาไว้ให้กวางน้อยกินนำ มื้อหนึ่งยายแอ๋วมาเก็บเห็ด อันพ้ออยู่สองโตกวางน้อย ตาฮัก ตาฮัก ตื่นกัน คนก็ตื่นกวาง กวางก็ตื่นคน จะเหยียบเด้อ อันนี้ก็น้อยเกิน แต่ก่อนเคยเก็บอยู่ บัดนี้น้อยโพด ถ้าสีใหญ่เติบจั่งสิเอาอยู่นี่ นี่จ้ะ ยืนก้มโกะก้ม ก้มเก็บ อุ๊ย โอ้ เหยียบมันเหยียบหม่องนี้ ลืมเบิ่ง ได้หลายเติบแล้วเด้นี่ สิเอาไปต้ม แล้วก็แช่แข็งไว้ ไว้ถ้าหมก <laughs> มักหลาย มักกินหมกเห็ดยายแอ๋วนี่ หมกเห็ด แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บคือเก่า แล้วเบิ่ง เบิ่ง โทษทีจ้ะ เดี๋ยวเอา มันเห็นเกิบ เกิบปูด จะว่ากันเด้อจ้ะพี่น้อง อู้ เดี๋ยวจ้ะ แป๊บหนึ่ง นี่จะมาทางนี้บัดนี้ ยายแอ๋วเอาเหยียบหญ้าเฟิร์นไว้ อัน ย้านเห็บมันแล้ว แนวย้านน่ะ แนวอื่นบ่ย้านเด้อพี่น้อง <laughs> ย้านแต่เห็บ แล้วเบิ่งตุปุอยู่ เอาส่ำนี้ละ ตอนี้ นี่จ้า ตอนนี้ยายแอ๋วก็สิเอาเท่านี้เลยเด้อจ้า เอาซะเปียงแล้วเนี่ย หือ เอากันนะ เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง หลายคักหลายแน่ เห็ดขอนสนปีนี้มันหลายแท้ มีแต่รุ่นที่ยายแอ๋วมักทั้งนั้นเลยนี่ แต่ว่ายายแอ๋วพอแล้วจ้า ชนิดนี้ รุ่นนี้ มื้อนี้ พอแล้วล่ะจ้า แล้วเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตอนี้ดูบาดเนี่ย ตอนี้ก็พอตอนี้ เบิ่งต้นนั่นบาดเนี่ยจ้า ป๊าด กะโพดกะว่าดอก มีแต่อ่อนๆ งาม ยายแอ๋วได้เต็มย่ามแล้วเนี่ย ก็เลยบ่อยากเอาเพิ่นอีกจ้า รุ่นนี้นะ ชนิดนี้นะจ้า เว้าผิด ป๊าด พี่น้องมาเบิ่ง สิพาย่างไปเบิ่ง ยายแอ๋วกำลังจะสิย่างกลับ สิออกป่าแล้ว ดูกันนะ งามขนาด ตกรุ่นแล้วจ้า <laughs> รุ่นนี้ตกรุ่นแล้วนะคะนี่ แต่ว่ายังมีแต่งามๆ ดูกันนะ เบิ่งก่อนนั่น เดี๋ยวไปใส่ก็เห็น มาเบิ่งใกล้ๆ สิ ปูด ปาด ปาด ปูด ปาด ยังมางามคักงามแน่แท้นี่ ก่อนี่ แต่งามบ่ดอกเว้ย เอ้ย งามหลาย มาจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดขอนสน เห็ดน้ำผึ้งที่ได้มื้อนี้จ้า พายย่ามออกมาฮอดรถฮอดกะต่าแล้วก็มาเทให้เบิ่งคือเก่าล่ะจ้านี่ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิป สิได้ขอลาไปเท่านี้กันเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ